สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมาพบกับนกชีวิตในเมืองนอกเนาะนกเพิ่งทำความสะอาดฟันไปต้องมีนะสำคัญเลยนะต้องมีเนาะเพราะว่านกแบบ ดัดฟันไงแล้วพอเราไม่ค่อยได้ใส่รีเทนเนอร์ ฟันอะไรอยากห่างๆเวลาเราทานอะไรมาที่รักเรามาเขียนคิ้วนกลงแบบ แป้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเติมสี บนใบหน้ากัน ชอบนะ ชอบแบบเอ่อแต่งหน้าอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าอยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานก็ ไม่ค่อยได้แต่ง แบบทาครีมบำรุงแล้วครีม ยู วี ก็อยู่บ้านเลยเนาะ คิ้วก็ไม่อยากเขียนเพราะว่าเราสักมาแล้วไง อ่าหนูขอขอแบบเติมให้แบบ เห็นมิติกว่าหน่อยเนาะปกติไม่ต้องไม่ต้องอ่าเติมก็ได้เพราะว่าที่คลินิกเขาสักให้ดีแล้วอย่างเงี้ย นะแล้วก็เติมเข้าไปให้มีมิติ สีคิ้วนิดหน่อยตรงหาง นะอือฮึ จ้ะโอเคเนาะแล้วเราก็มาขูดขี้กระเลนออก ไปไหนละที่ขูดขี้กระเลน จัง ปัดขึ้นปัดลงปัดตาม ขนคิ้วเราเนาะ เนี่ยเลย แบบให้หัวคิ้วซอฟลงหน่อย อืมยังไง รู้สึกข้างนี้จะหนาหน่อย อาจจะพอเลยเนาะพอเลยสมมติว่าเท่ากันละกัน รู้สึกข้างนี้จะเข้มไปหน่อย สมมติว่าซอฟลงเท่ากันแล้วล่ะ อาจจะ นกก็จะไล่ดั้งนะ นกใช้ของ Intuit นะปกตินกใช้ตัวนี้ใช้แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นแหละ ของตัวเนี้ย นกซื้อ Baby Baby Bright อ่า Contour Brow ซื้ออยู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราเนี่ยนครพนมเนี่ยเอามาด้วย แต่นกขอใช้ Intuit นะเพราะว่าน้องเขาแบบ สีแบบ ได้ได้อารมณ์มากเลยแบบ ติดทนติดทนด้วยอืมแล้วขอแยงแยงกระจกทางนี้นะ แบบเราก็วาดเส้น มาถึงกระดูก ใต้คิ้ว ประมาณนี้เลยอันนี้แบบ นกแต่งหน้าไม่เก่งนะ เนี่ย อืม ไปไหนละ เนี่ยตรงไหนไม่เข้มเราก็ งัดเข้าไป งัดให้สันดั้งขึ้นมา เน้นตรงหัวคิ้วหน่อยนะที่รักนะ อ่างัดขึ้นมา ให้แบบ เรียว อืมเรียวหรือยัง <laughs> เป็นสันเลยนะ ที่รัก เท่านี้เลยแล้วก็มาลงไฮไลท์ นกลงไฮไลท์ตัวนี้นะเคาะหน่อยเนาะอ่าตรงปลายจมูกแล้วก็ เนี่ย ประมาณนี้ก็ขอไม้กวาดหน่อยเนาะ อืม ต่อไป ต่อไปนกจะลงสีตานะ สี สีตาของนก <laughs> ขอเลือกแปรงนะตัวนี้เลยนะ ตัวไหนเราไม่ใช้เราใส่กล่องนะที่รักนะเพราะว่าฝุ่นเกาะอยู่ในห้องก็ฝุ่นนะ แล้วก็ อ่าเอาออกมาตัวที่จำเป็นเนาะ แดงวิ้งวังแล้วกันอ่า ตรงนี้เลยกลางตาไปเลย นะ กลางตาเลยเลยเพ แล้วลากมา ลากมาจนถึงหางตา แล้วก็นวลเข้าไป วนนะวนนะทีละ นกจะเอาแค่ครึ่งตาก่อนนะ แล้วเราก็ปัดขึ้น ตรง ล่างตาหน่อยนะ อืม นะแค่ครึ่งเดียวนะจนถึงแบบลูกตาดำ อืมนี่แหละข้างนั้นละ ก็ ตบ ครึ่งตาประมาณนี้นะที่รักเห็นไหม อืม ชอบสีนี้อ่ะนก ออกแบบ แดงกำๆ สีเท่ากันแล้วเนาะสมมติเอานะอืมประมาณนี้เราก็ลงแบบ ลงสีน้ำตาลตรง หางตาหน่อยนะ ใต้กระดูกคิ้วอะไรทีละ เอาแค่นี้เลยให้แบบตาเราแบบ ดูลึกกลม มีชั้น น้ำตาลอ่อนนะเมื่อกี้ ก็มาข้างนี้ อืม อืมเอาประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละที่รักสีวิงวังนะ อืมสีมุกเนาะ นี่แหละที่รัก เนี่ย ก็เอาแบบสีมุกนะสีมุกแบบเนี้ย หัวตาอะไรที่รัก แล้วก็ลากเข้าเฮ้ยลากลากลงหัวตา เออ เหมือน เหมือนหนังปลาทูเลย สี นะ โอเคเถอะ นะที่รักนะอืมโอเคเถอะ อืม โอเคก่อนเนาะ อืม แล้วก็ นกใช้ตัวนี้เลยนะเขียนแบบ ให้มีขอบตาเลยเนาะแบบ นี้เลยเขียน ได้ไหมทุกคน ประมาณนี้เลยแล้วก็ เอาปลายนิ้วเราเนี่ยตวัดขึ้น พอเลย เดี๋ยวมันจะเลอะเลอะเทะมากไปกว่านี้ ต่อมาเราก็ขอปัดแก้มเนาะ นกปัดแก้มของ ตัวนี้เลยเบอร์สามสิบนะอ่า Fit Me แล้วก็ขอแบบ เป็นแปรงแบบหัวเล็กๆเนาะ แปรงหัวเล็ก อ่ะแปรงนี้ละกัน นะแล้วก็เคาะหน่อย อืม นี่เลย แบบถ้าไม่แน่ใจก็เอามือแบบนี้อะไรที่รัก อ่าไม่ไม่เลย ปีกจมูกนะเดี๋ยวแบบ น่าจะดูหย่อน อันนี้เห็นเขาพูดมาหรอก นกนกชอบดูแบบน้องฉัดแต่งหน้าอืมประมาณนี้ อันนี้เลยอืมกระจกย้อนแสง อืม <laughs> สวยเลย สวยเลยสวยเหมือนตูดลิงเลย อ่ะ แดงพอหรือยัง มามาข้างนี้นะ นวดเข้าไปเลยนะอ่า ไม่ไม่ไม่เลยปีกจมูกนะจ๊ะที่รักจ๋าเดี๋ยวหน้าเราจะดูหย่อน เดี๋ยวขอกระจก เขาให้ปัดเข้ามานะเออนกดูดูใน อ่าอ่า artist เหรอ makeup artist เขาบอกกัน สมมติว่า แดงเท่ากันละ เหลือเราก็มาปัดปลายจมูกนะที่รักนะ คิดว่าเป็นสาวสำน้อยเนาะอืมเลือดฝาดไง เลือดฝาดไงที่รักอืม ฝาดพอหรือยัง เลือดฝาดพอหรือยังเธอ เอาเถอะเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นงิ้วอ่าแล้วก็เอาเกล็ดปลาทูเนี่ย ลงหน่อย เนี่ย อ่านี่เกล็ดปลาทูนะ เกล็ดปลาทูนี่นะที่รัก มาแบบใต้ตาเนี่ย อืม ก็เท่านี้เลย เราทาวัสลีนแล้วนะเดี๋ยวขอใส่วัสลีนก่อน นะอ่าเหลืออย่างเดียวยังไม่ได้ทำยกนอก นกปัดแบบ ขนตาไม่ค่อยเก่งนะไม่ไม่ชำนาญเลยแบบไม่ถนัดเงี้ย ปัดมัสคาร่าอย่างเงี้ยไม่ถนัด ส่วนมากอยู่บ้านแบบไม่ค่อยได้ปัดเงี้ย อืมตวัดนะ นั่นน้องเขาเป็นก้อน ก้อนแล้วอะ อืม จากขนตาบางเป็นแบบขนตาดูแบบ เยอะขึ้นมาเลยที่รัก อืมจากแบบเนี่ยเปรียบตาจากข้างนี้ข้างนี้อืมอืมที่รัก นี่เลยดูแบบ ตาเขียวเฉียวเฉียวคม <laughs> แล้วก็ยังเหลือขาดอีกตัวนึง เดี๋ยววันนี้ขอใช้ตัวที่รัก นกใช้ของ หนึ่งศูนย์สามนะ เมเบลีน พอก่อนพอก่อน เราหาแบบมาแท็บ นะ นี่เราที่รัก มันจะเข้มไปไหมเดี๋ยวเราขอแท็บออกก่อนนะ เข้มดี แล้วเราก็ใช้ cotton bud ประมาณนี้เลยที่รักปะ แต่งหน้าเนี่ยสองชั่วโมงไปทำงานชั่วโมงเดียวนะ ใช่ไหม อ่าประมาณนี้เลยวิ่งวังวิ่งวังอ่ะที่รักนกไปก่อนนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราขอขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจ้า